อาจารย์แม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะ
ยินดีค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกกลุ่มธรรมะสบายดีทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณที่มาร่วมในกิจกรรมเดินทวนจันทร์ครั้งนี้ ทีนี้ก่อนเข้าสู่การพูดผมขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์แม่นะ ของชิ้นนี้ ถ้าเป็นราคาเนี่ยไม่กี่บาทเลยฮะ นะครับ ถ้าเป็นราคานี้ไม่กี่บาทเลย
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ใครขึ้นกล้องใครถ่ายกล้องหน่อย
ครับ นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นมูลค่าผมไม่แน่ใจนะสำหรับผมเนี่ยมันมีมูลค่าทางใจของผมสูงมาก
แม่ฝั่งนี้แม่เชิญฝั่งนี้เลยครับ
ทีแรกก็จะเก็บไว้เอง
วันนี้ใช่ไหม
ครับ
นะฮะแต่ว่าด้วยที่อาจารย์แม่แล้วก็ทีมงานมาสนับสนุนต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่าชิ้นนี้น่าจะอยู่ที่อาจารย์แม่มากกว่านะครับ
ขอเสียงปรบมืออาจารย์ค่ะ
อ๋อ แม่ห้อยคอเลยครับ
คือผมทำมาหลายอันแต่ว่าทีมงานเนี่ย ผมก็ให้แต่ละคนไปเป็นที่ระลึกหมดละของชีวิตตัวเองนะครับชิ้นนี้ตอนแรกเราจะเก็บไว้ตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ที่อาจารย์แม่มากกว่านะฮะก็ ผมเขียนไว้ด้านหลังนะครับ <laughs> รู้สึกงานนี้ผมทำอาจารย์แม่น้ำตาไหลหลายทีเลย เดี๋ยวไหลอีกทีนะผมอ่านแล้วไหลอีกทีนะฮะเตรียมทิชชู่ไว้เลย คือผมก็เขียนไว้ว่านะครับอันนี้จากความรู้สึกเลยเขียนวันที่เราเดินเสร็จเลยนะครับ ผมเขียนว่า
เดี๋ยวอาจารย์ชาติรับพวงมาลัยก่อนครับ
โอ้ ขอบพระคุณครับ
แล้วอาจารย์สุชาติน่าจะ
นี่จะเดินออกไปนี่
เอาขาสั้นมาด้วยนะ
อ๋อฮะ
ขาสั้นตัวที่ใส่เดินนะ
อ๋อ ซักไปแล้วครับ
คุณครู
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมเขียนว่าเชือกด้ายนี้อาบชุ่มหยาดเหงื่อจากสังขารแห่งความเพียรเนี่ยนะ
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็แผ่นป้ายนี้สัมผัสเสียงหัวใจจากสังขารแห่งความเพียรเพราะมันแนบอกผมตลอด นะฮะก็มอบให้อาจารย์แม่ ก็เขียนว่าวันเกิดผมเองในวันที่อาจารย์วันอาจารย์
สาธุสาธุสาธุ
อาจารย์สุชาติเกิดวันที่17 เมษายน
ครับ
วันเกิดปู่ตาไง
เราได้จากคุณที่บอกคุณตา
ครับ
ความที่คุณเรียนก่อน
อันนี้มันเป็นจิตวิญญาณของผมเองนะครับก็ขอมอบให้อาจารย์แม่
แม่ผูกเอวด้วยแม่
ตะกี้วงเวียนใหญ่ยังว่างไปเดินได้เลยฮะ
<laughs>
ผมขับมาผมยังนึกถึงความทรงจำวันนั้นอยู่นะฮะ แล้วจริงๆตอนที่กลับจากจันทบุรีเนี่ย คือวงทุ่งนาเชยที่ตะกี้ในภาพข่าว
ในคลิป
ผมออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้วตรงนั้นเย็นๆผมจะเช้ากับเย็นผมจะไปเดินออกกำลังกายที่นั่นเวลากลับไปบ้านที่จันทร์ แต่ว่านั้นที่เดินเนี่ยโหมันใจมันแบบ โหมันเป็นครั้งสำคัญมากอะเราเดินมาไม่รู้กี่ครั้งตรงนั้นน่ะนะฮะ แล้วก็ขาก็เจ็บไอตอนขึ้นบันไดนี่แบบถ้าจะสังเกตผมกับอาจารย์ก็เริ่มขยับขยับขยับมันเจ็บขาแต่ว่ามันเหมือนกับ inner มันมาตอนนั้นน่ะนะครับ นะฮะ
ประมาณ
โอ้ขอบพระคุณครับ
น้องไม้ชิดคุณครูชิดหน่อยคุณครู
อ๋อ <laughs>
ทางนี้กล้องนี้ครับ
หนึ่งสองสาม